มาถึง Inside Inter กันบ้างครับ เรียกว่าหลังจากที่โจ Joan riivers นะครับเขาได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่ามีข่าวการที่เธอเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลแกรมมี่อวอร์ดมาฝากกันด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีนะครับว่าผลงานเป็นสิ่งที่จะหลงเหลือไว้เป็นที่จดจำจริงๆครับ เมื่อพิธีกรรุ่นเดอะผู้ล่วงลับอย่างโจริเวอร์สที่เพิ่งเสียชีวิตไปในวัย แปดสิบเอ็ด ปี เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่อวอร์ดครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ในสาขา Best Spoken Word Album จาก Diary a Mad Diva ครับซึ่งเป็นผลงาน Audio Book จากหนังสือชื่อเดียวกันของเธอซึ่งสำหรับการได้เข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในครั้งนี้นะครับเป็นการเข้าชิงหลังจากที่เธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับพิธีกรสุดแซ่บอย่างโจริเวอร์สก็ไม่ใช่หน้าใหม่ของเวทีนี้ เพราะว่าเธอเคยได้รับรางวัลแกรมมี่มาก่อนแล้วครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในสาขา Best Comedy Album ด้านทางลูกสาวของเธอนะครับเมลิซาริเวอร์สก็ดีใจแทนคุณแม่ผู้ล่วงลับของเธอ ด้วยการทวีตข้อความแจ้งข่าวดีให้กับแฟนๆครับได้รับรู้นะครับแล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยดีใจและก็ตื่นเต้นแทนแม่ของเธอมากๆที่ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ในครั้งนี้ ด้าน Diary of of a Mad Diva นะครับเป็นเรื่องราวสไตล์ Diary ที่บันทึกเรื่องราวการเดินทางของโจนและครอบครัวไปยังเม็กซิโก ลอสแองเจลิส และนิวยอร์กครับซึ่งระหว่างทางเธอก็ได้พบกับเหล่าคนดังมากมาย และเธอก็ไม่ลืมนะครับที่จะฝากคำวิจารณ์แบบแสบๆคันๆ ไปให้พวกเขาตามสไตล์ของเธอนอกจากนี้นะครับเธอยังเมาแล้วก็จิกกัดคนดังมากมายเลย ตั้งแต่เกรด A ไปจนถึงดาราโนเนมครับด้วยฝีปากสุดกล้าตามสไตล์แบบโจริเวอร์สครับ
All living in America and stop everybody getting so damn uptight. And this goes for the Indians, both Doc.
โอ้โหนะฮะก็เรียกว่าตัวจากไปแล้วแต่ว่าผลงานที่ยังเจ๋งนี่ก็ยังคงอยู่นะครับผม
ใช่ แต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งนะ
อืม
ทำไมตอนฉันยังไม่เสียไม่คิดจะมอบรางวัลให้ฉันล่ะ
เออ
เนาะ
ใช่ไหมฮะอาจจะคิดช้ากันไปนิดนึงแล้วกันแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้
อืมอ่ะก็ ใช่ถูกต้อง